อรุณสวัสดิ์ค่ะพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม ให้เรามาฟังวันต่อวันกับพระเยซูด้วยกันนะคะ พระเจ้าตรัสว่า เราคือผู้เดียวที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในโลกใบนี้ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเราคืออัลฟาและโอเมกาเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายเป็นปฐมและอวสาน ลูกเอ๋ยจงแสวงหาความ มั่นคงที่เจ้าเฝ้า หามาตลอด ในเรา เราได้สร้างโลกที่สวยงามและเป็นระบบระเบียบซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบของเรา แต่ถึงกระนั้นโลกนี้ก็ตกอยู่ภายใต้ ความบาปและความชั่วร้าย มนุษย์ทุกคนล้วน ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนซึ่งเป็นเหมือนเขี้ยวเล็บอันแหลมคมของโลกนี้ ยาถอนพิษขนาดเดียวที่จะสามารถถอนพิษร้ายนี้ได้คือการเข้ามาติดสนิทใกล้ชิดกับเรา ในเราเจ้าสามารถเผชิญกับความไม่แน่นอน ได้ด้วยสันติสุขอันสมบูรณ์อาเมน ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 22 ข้อ 13 ได้ตรัสว่า เราคืออัลฟาและโอเมกาเป็นเบื้องต้น และ เบื้องปลายเป็นปฐมกาลและอวสาน และในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 ได้ตรัสว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุข ในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความ ทุกข์ยากแต่จงมีใจกล้า เถิดเพราะว่าเราชนะโลกแล้ว โอ้ขอบพระคุณพระองค์เจ้าขาลูกสรรเสริญพระองค์ที่เราอยู่ฝ่ายเดียวกันกับพระองค์เราอยู่ข้างพระองค์โอ้พระองค์เจ้าขาเพราะพวกเราเชื่อฟังพระองค์ นั้นพระองค์เจ้าขาพระองค์เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายพระองค์เขียนพระคัมภีร์ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เจ้าขาขอให้เรามีความเชื่อให้มากขึ้นมากขึ้นเรานั้นมีสันติสุขเพราะเราเป็นลูกของพระองค์เราอยู่ในทางของพระองค์ขอพระองค์ ปกป้องคุ้มครองเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำในชี้ทางแนะนำเราไม่ว่าเราจะทำอะไรขอให้พี่สันติสุขขอให้สันติสุขจงอยู่กับพวกเราเราจะคิดจะทำอะไรก็ขอให้เราทำให้ถูกน้ำพระทัยพระองค์ขอให้พระองค์นั้นได้รับเกียรติในชีวิตของพวกเราแต่ละคนโอ้ฮาเลลูยาลูกขอบพระคุณลูกสรรเสริญพระองค์สำหรับการปกป้องคุ้มครองดูแลเราสุขภาพร่างกาย โอ้งานการการงานโอ้ลูกเต้า ทุกสิ่งทุกอย่าง การเดินการวิ่งการขับรถการจะทำอะไรก็ตามพระองค์ปกป้องคุ้มครองดูแลเราตลอดเวลาขอให้เรานั้นรู้ว่าเรานั้นไม่ได้อยู่คนเดียวเรามีพระองค์เรามีพระองค์ทรงนำเราทรงชี้ทางเราทรงกระซิบกับเราทรงบอกกับเราทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำอะไรทรงเตือนเราเหตุร้ายจะมาพระองค์ก็เตือนเราพระองค์จะช่วยเราทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างโอ้อันไหนไม่ดีพระองค์ก็นำเราออกจากที่นั่นอันไหนดีพระองค์ก็ชี้แนะเราให้เรานั้นเดินฟังเสียงนั้นพระองค์เจ้าขาเราเป็นคนของพระองค์เราได้ยินเสียงของพระองค์เราก็รู้เรารู้ว่าเราคือใคร ในพระคริสต์พระองค์เจ้าขาโอ้เราขอบพระคุณที่พระองค์นั้นรักเราพระองค์เจ้าขา ลูกขอบพระคุณลูกสรรเสริญพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน